ได้ตัวหนาคอยตัวหนาคอย เอายังไง
ตกรถหนึ่ง เจ็บแบงบักบักบัก บักสลามโคตรเจ็บโคตรเจ็บเอ้ยมันไงแห้งเลยพอเราฟิวเฮ้ย
สวย เราสมมติผู้เบาผู้เบาไม่เขาดิ
จะไปซุ่มหลาย สามโตสามโตสามโต
ระเบิดไปแบงระเบิดไปแบง ไหวพาราฟิวโคตรแทงวะสวย ไอ้เพื่อนเล่นสาวอย่างเดียวพุ่นแล้ว อืม ผมน่ะอืมแอบพักเมียเขาน่ะ
เรื่องนี้
<laughs> จอบแต่ได้มาหลายวันผมอ่ะอืมจักเทียเบิงเด้ เนี่ยผู้ใดขอสิเฮ็ดให้เพียบ่เด้อ
เบ้
<laughs> เลย
เมียผู้ใด
ว้าว yes sir from here yes sir from ผัวเผลอเจอเที่ยวว่าฝ้าเผยล่ะเด้อ ฝ้าเผลอฝ้าเผลอ จักเทียบางเนี้ยเนาะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพาเราฟิวหรอว่าสว่าหัวก็หาพ่อมาเล่นพาราฟิวดอกเกมนี่บ่รู้คันเป็นซาซ่าเนี่ยบ่ได้คิวเลยเนี่ยคันส่งซาซ่าเนี่ย
ได้อยู่แห้งอยู่อ้ายเม็ดละห้าสิบอยู่เด้ ห้าสิบกิโลอะ
กดซับได้บ่ได้หยังดอกครับแม่นบ่ต้องกดดอก <laughs>
เย้พาราเปียว
อะไรแล้วอะไรแล้ว มีแต่เฮ็ดหน้าตาดีๆให้เบิ่งซื่อๆแหละครับบ่มีหยังดอกนั่น มีแต่เฮ็ดหน้าหล่อๆให้ซุมเจ้าเบิ่งซื่อๆแม่น ส่วนมากจะเป็นผู้สาวนะกดได้อ้ายแม่น
เฮ็ดนานแล้ว
ส่วนมากจะเป็นแต่ผู้สาวล่ะเขาเจ้าแบบ แบบ มักในความหล่อแอลดีข่อยนะเออธรรมดาเด้ <laughs>
อยู่พี่กับปลาอยู่พี่นำกันเลย
ผัวเผลอจื้อแล้วมื้อใดที่เผลอล่ะฟ้าวๆเลยนะว่านัดมื้อเลยนะว่ามันแล้วซะเฮาก็ได้ เออฟ้าวเผลอเลยนะว่า
<laughs> นั่นผือผู้
เออนั้นเผลอไปโดนสองปีครึ่งเขาก็ถ่าแล้วบ่เผลอจักเที่ยแม่
โอ้โห
โอ้ยหาลางคนก็โดนโพดบ่เผลอจักเที่ย แต่บ่ไหวเด้ทั้งเที่ยก็ได้มันโดนโพดนั่น
ถาถาแนวโอ้สองปีกว่ามื้อนี้แม่
สองปีก็บ่เผลอแม่โอ้ยมันโดนเกินนะบ่ได้นะแบบนี้
ข้อยข้อยข้อยเห็นผู้สาวไปโพสต์ในกลุ่มไอ้ไก่ว่าอั่นหาเพื่อนเพิ่มแม่นบ่ข้อยเลย add ไป
อ่า
บัดนี้ add ไปแล้วบัดนี้เขาเชิญข้อยไปเอ้ยตื่นเต้นจัดนะเชิญไปว่าสิว่าอั่น
อย่าง
เพื่อนหนูชอบค่ะว่าซั้นแม่งเอ้ยกู
โอ้ ยกูนึกว่า
มักมึงกูบ่ได้มักหมู่มึงเขาว่า
โอ้ อ๋อเด้นึกนึกนึกว่าสาวนั่นนะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นข้ออ้างว่ะ
หรือว่าเขาจี คันแล้วคนเขาก็เขินได้เว้ยแบบ
แม่นบ่
แบบเบ้าเบ้าไปเพื่อนหนูชอบปุ๊บอยากถามว่ามึงมี มีเมียไปเอียงสิแหมเออ
เออ แม่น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 
เป็นการแบบ โยนหินถามทางไปนั่นเออ
ถามข้อยว่ามีแฟนยังพู้นแหล้ว
มีแฟนกันทีว่าเออ
แล้วก็ให้หมู่เว้าแทนเดะความหมายเจ้าของมักข้อยล่ะข้อยว่าพู้นแหล้ว
แม่กันสิ แอบเขาแอบมาเข้าหลามันก็รอเขินนะทีแหมเขาก็รู้อยู่แม่นเพราะเข้าใจอยู่กัน
แม่นแม่นแม่นโอ้ยเจ้าคือเว้าถูกใจข้อยวะ
ว่า
<laughs>
เออประมาณนั้นแหละแม่เนาะก็ต้องเข้าใจให้ครับต้อง นะคิดว่านะไอ้ว่า
แต่บ่เคยเล่นเกมเขาจักเที่ยโอ้ยสายแอดไปบักดู
ถูกรอดแล้วเจ้าวันบ่
เฮ้ยมีคนต่อหน้าข้อย
ล้ำไอ้โดดลงแล้วมีรถมาหลัง
ต่อหน้าข้อยเด้อต่อหน้าข้อยต่อหน้าข้อย เอายังไง
ตกรถหนึ่ง เจ็บแห้งบักบักบัก บักสลามโคตรเจ็บโคตรเจ็บเอ้ยมันไงแห้งเลยพอเราเฟี้ยวเว้ย
สวย
เนี่ย
ความหมายปืนข้อยมันรีโหลดอยู่เมื่อกี้อ๋อมันขี่รถหนีแล้วสองตัว
บ้า แม่แม่ออกออกไปข้างหลังหมดอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะพาราเฟี้ยวนะ แห้งอยู่นะนาตาซีสิบห้าสิบปุ่นนะ เฮ้ยเวอร์วะ
แฮงอยู่
เวอร์ไปวะไม่เอาวะ ปากคานี่ตกรถแล้วจักสีสตาร์ทรถให้ยังดอกอืม
มันบ่ล็อกเปล่าเออมัน
รถล็อกความ
รถล็อกแหมมันยังจะขี่อยู่
เออบอกแล้วให้ใช้น้ำมันเครื่องทุกดีๆนะเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เออบอกให้ใช้ไดเกียร์โฟร์ทีน่ะ
ไม่งั้นเมื่อกี้กลุ่มสตาร์ทอยู่เพื่อนรถรถบ่ไปเด้รถบ่สตาร์ทเนาะ
<laughs>
ตกเลยเขาหน่อย
เหยียบบ่ออกอะ
ไม่งั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยไม่งั้นรุ่นนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
ใส่เกียร์บ่ได้อะ
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เออ
บักห่าขี่มอไซค์คันใหม่บ่อ้ายไก่
ไม่งั้นไม่งั้น
มันขี่มาหาข้อยนี่
เออนั่นมันออกไอ้พุ่นอ่ะ ไอ้มีเก็บเสียง
อ๋อ
บ่รู้ว่ะ
ไว้เฮ้ยผู้ผู้ใดมีปากสามมาแดกมาใหม่นะวะ
มีไอ้ไก่
ข้อยมีอยู่ปากสามเจ้าอยู่บ่
เอาอายุไอ้ใส่พาราเฟลซื้อไม่อยากเล่นเก็บเสียง
เจ้า
อ๋อมันขี่รถมาหา
เจ้าเก็บเสียงบ่
แม่นไอ้มีเก็บเสียง
มามา เอาข้อยหาอัพกอกันแป๊บนึงอัพกอใช่ปะ เอ้ยเจอแล้ว
ทีมงานไอ้โสดจะค้นบ่โอ้ยบักแบงนี่ก็โสดบักแบงนั่นก็โสดพันล้ำนี่ก็โสดอยู่เด้องานก็ได้อยู่เด้
อืม
นี่จะพูดโสดนะ มักผู้ใดหลายติดต่อให้ มักผู้ใด
มาผู้ใดก็เสียเอา
อืม อันนี้สส สวนลูกหนึ่งเลยนี่ก็ได้
ไม่จังไรนะ
อ่าจากไรสวนลูกหนึ่งลูกสองแล้วนะ ก็สวนที่กันอะไรกัน
<laughs>
เฮ้ยไอ้ไม่ชิปซีอันอ่ะสู
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งข้อยมีอันหนึ่งอยู่
เอาเอาเอา
เฮ้ยแต่ว่าไอ้
ขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
ไอ้เอาหนึ่งใช่ป่ะกูกูลืมอัพปืนเจ้าของ เออไอ้อัพเอ็มพีหาซื้อขีดเดียวเพราะไอ้บอยเหรียญไร
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
อ่ะเอาไปหนึ่งเอาเรือสองอันเรือสองอัน กูได้เอาเนี้ย
เอาเอาเอา
อย่างไรมะตัวเอาจากอันเรือสองอันนะ
เอาอันเดียวก็ได้
มา เอ็มพีหา
ข้อยเอาหนึ่งไอ้ไก่
มากูละอ่านเนี่ย
ที่บ่หนึ่ง
สวยสวยยังไงดิซิปตั้งสี่อันกูนะเจ็บอ่ะเอากูละอ่าน
โอ้พันลำก็เอาบ่แม่นบ่
งานมัน
ข้อยเอาแล้วอันหนึ่งอ่ะ
สี่คนไงกับกับผู้ละอ่านพอดีไอ้ก็เอาหนึ่ง
เออ
อ๋อ
สวยถือว่าทำดีได้
แม่น แต่ตอนนี้หาค่าจับปืน
โอ้วงฟ้า
เว้ย
ค่าจับบ่
ตัวนี้
น้องเคนสวัสดีครับ
มีเลยวะ
ลูกติดบ่ว่าเมียติดเนี่ย
ไก่เต้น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 ผมเอ้า
เอเต
เต้นไหนวะเต้นมาเก้าของเทิงนี่บ่
โอ้เยอะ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 ที่เต็มทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเต้นไหนวะย่อ เต้นทางไอซีแดนคืนนี่บ่เทิงผู้บ่
แมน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 อีเวิงอีเวิง
ก็จะพอนะ อย่าพาเราเพลขวดแรงอ่ะ
เฮ้ย แบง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 
อยู่ไสแก
ไว้อีนี่ดาวไอ้แล้วอีนี่ดาวไอ้แล้ว
มันอยู่ใน ดาวบ๊อบเปิดชุบ
ดาวดาวดาวอย่าไปวัดน้ำมันมันมี
มันมีมันมีสองตัวมันมีสองตัว
มันอยู่หม้องใดแหม
ทั้งล่างทั้งล่างแต่เตียนไอ้ยิงละเตียนไอ้ยิงละตัวนึงเห็นตัวเดียว ไอ้เพราะนั้นได้ ใบดำใบดำ ใบดำห้ำแหล่
แม่นจะไปตามจะไปตามไปจะไปตาม
ไม่ถือระเบิดโอ้บักฮา
มันอยู่ใส่โอ้มันอยู่ใต้ล่างตัวไหนมันอยู่ใต้สลิงเลยพลัง
ระเบิดอยู่แต่ตีในไกล
จะพาจะพากำลังเข่ากำลังเข่าเอ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วสุเอ็นปะ เจ็บเจ็บโอ้ยเขาลัดละสี่สิบไอ้โคตรแห้งวะ
อ๋อก็ถือก็ถือยิงก็ถือยิงหมู่มัน
เจนพลังใช่ปะอายุฟังพี่อยู่นิ่งไว้นิ่งไว้
เจ็บแน่
เขารออยู่เขารออยู่
อ่าเปิดเปิดอยู่โคตรเจ็บเลย
มันมีสองตัวมีสองตัวมันมีตัวเดียว
เออมันมีกระสุนเลยวะ
สวย
สองตัวสองตัว
สองตัวนะ
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แม่งไอ้คืนเทิงเนี่ยนะไอ้คืนบันไดแม่งเนี่ยเดี๋ยวไปนึง
ไอ้ไก่ไก่ข้างหน้าเจ้าเล่นมันสิแล่นลงมาหาเจ้าแล้วน่ะ เห็นปะ มันโดดทางไหน
เอ็มเอ็มโฟสามในนี้นะเอ็มโฟสามในนี้นะ
บ่เห็นขังเทิงบ่เห็นใช่ปะ
แสดงว่ามันโดดลงทางข้าง
ขังเทิงบ่เห็นขังเทิงบ่เห็นบ่มีตัว แต่มันคือจุกเลยเหรอวะบ่มันขับไปตู้ชุบแล้ววะ
บ่เห็นบ่เห็นตัวซุปบ่มี
นี่มันออกมาพี่เรา
อ๋อมันออกไปฟังพุ่น
แต่พอตัวซุปอยู่
พุ่นอ่ะโอ้ยมันออกไป
แม่ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยหลังก้อนหินเนี่ยหลังก้อนหินเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
หลังก้อนหินหลังก้อนหินแม่ง
มันมีตัวเดียวครับ อุ้ยอุ้ย
ตายไปมึงบักภาคข้างเนี่ย
เพราะเมื่อกี้ก็เห็นคนอยู่ที่เอ่อสามร้อยอะทางทางบ้านกระท่อมอะ
พบศัตรูแล้ว
อย่าจืออย่าจือ มีแต่เมียติวะนะครับ สวดอยู่แต่แซดสาปนางบ่เศร้าอันวาย ดีแล้ว มาคนสวดกูแข่งไปร้อยมาคนมีเมียกูแข่งคนเดียวอ่ะว้าว
เอาไปเอาไป
เอาสั้นข่อยสิมักเมียเขาติเนาะอืมว้าว หลงมักเมียเขาคันบอกว่าย่านคนได้ยินว่าจักจักเทียบางเด้เนาะ
ดาว
อืมอืมอืม
จักเทีย แต่แต่ว่าผัวเขานี่มันดักตีข่อยหลายหลายคนเลยเนี่ย <laughs> กูไปเซลเมียเขาหลายพวกใครมันคักไว้จากไหนวะอยู่วะ เซลจะเมียเขาได้ข่อย ทำดีนะยี่สิบสามตัวตึงไว้ขอไปอ่ะ
แม่งงั้น เจ้า เจ้าเคยตีกันเรื่องผู้หญิงอยู่บ่อ้ายไก่
บอบอบอนี่จะเขาอะไรตีไอ้
ไร้สาระเนาะเรื่องผู้หญิงเนาะ
อืม ไอ้บ่ไปตีแย่งไปได้มึงเอาเอาไม่ไอ้เมียกูขันมึงขันมันซัวเอาไปรวด ตั้งแต่
แม่นบ่สิไปยื้อเฮ็ดหยังเนาะคันผู้หญิงเขาซัวเอง
เออ แต่ว่าเขามามากไอ้แล้วผู้บ่าวเขามาไล่ตีไอ้นี่ไหมเขาก็
บ่แตก
แต่ว่าเขาก็เรียนเขาก็หยอกปกติแม่น้ำหนาห่านนี่อย่างสมัยก่อนนะสมัยไอ้เป็นบ่าว
อ่าสมมุติเราเลิกกันแล้วอะสมมุติผู้บ่าวผู้บ่าวใหม่เขาเดะ
ตัวชุบไปไปไป จะไปชุบไหน สามโตสามโตสามโต
ระเบิดไปแบงระเบิดไปแบง ไหวพาราเฟลโคตรแทงวะสวย เบิดไปแบงเบิดปะ
ดาวดาวดาว
เมียไอ้ไปใส่โอ้ยเมียไอ้ใส่ซักผงซักผ้าเลยทำงานบ้านเลยเนาะระดับไอ้แล้วเนาะ
ใบ
ใส่เมียอย่างเดียวระดับไอ้เนาะบ่มีดอกว่าญาติเมียแบบไปซักผ้าซักอย่างโอ้ยบ่แม่น
ในเมืองมีตัวในเมืองมีตัว
มันบ่แม่นไอ้มันบ่แม่นไอ้ <laughs>
แม่นแม่นลง stream ไปหาซักเสื้อผ้าให้เขาบ่
เฮ้ ย
<laughs>
เฮ้ยบัวบัว
อืมบ่นะหน้า stream เว้าเก่งเด้แต่พอลง
เฮ้
stream ไป
ย
มันเว้านะ
เฮ้ยโมแมนโมแมนตัวตุนของไอ้ตัวตุนไอ้ก็คือ
เออ บ่แม่นว่ะ
ของแท้ของแท้
เด้หน้าข้อย ดาวหนึ่ง
มาข้างหลังป่ะไม่บอกไหน
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งนี่ในโดดในโดดในโดดแล่นออกไปทางเมื่อกี้
โอ้มันอยู่ทั้งฝ่าหุ่นพลังทั้งหัวตัว
เห็นอยู่บ่
โคตรเจ็บโอ้มันดาวแล้ว
บ่เห็นว่ะอ้าย
ดาวแล้วดาวแล้ว
ว่ามีอีกตัวหนึ่งเด้ นี่เด้ยิงอยู่นั่น
พบศัตรูแล้ว
มันมันอยู่ในเอ็นป้อมน้อยนี่
เบิดบ่
โอ้พาราเฟลหัวแห้งอีวะ หัวสะพานอ่ะดาวอยู่หัวสะพานอ่ะ
ตายตายตายอีกตายอีก ชุบกัน
เฮ้ยมันมันแหลมมาเห็นได้นะเปิดจุดละเปิดจุดละ
ดาวดาวอีกไอ้
สวย
ดาวสองแล้ว
มันได้สี่สิบกว่าห้าสิบปุ่นอ่ะ เฮ้ยมีอีกมีอีกเปิดจุดให้เปิดจุดให้
มันสิแล่นมาชุบกันมันสิแล่นมาชุบกัน
แตกเลยโอ้โหตึงเกินนี่มันพาราเฟลใหม่เหรอไม่จักเทียบังกันนะวะอื
เบิดติ ไกลได้เสยโอ้
กินไหมสกินไหม
ข้อยมีกิฟเหลือสองอันน่ะ
ดีแล้วดีแล้ว พารา
แค่มันยิงกันอยู่ข้างหน้านี่
บ่เห็นวะเดี๋ยว มันอยู่บ้านนี่เด้อยู่บ้านนี่เด้เนาะ
ในบ้านมีอีกตัวหนึ่ง
ไปหลังก้อนหินกับมีเนี่ย
บ้านใด
บ้านเหลืองๆนี่มั้งในในบ้านนี่เนี่ย บ้านหนาเขาเลยใกล้ๆนี่บ้านหูจงโปงนี่ เฮ้ยลางกับมีนะพี่บ่าวนะ
หาไปจังไรตัวหนึงอ่ะ หาเจ้าเลย
โอ้ยปืนมันแรงน้องอย่าวัดอย่าวัดเจ๊เป็นไงโอ้โหแอคเลยทั้งขี้หินเลย ว้าวมันสุดยอดไปเลยนะ parafal ว้าว โอ้ skin นี้เล่าใจไหมนะโอ้เป็นตะเลนเยอะเป็นตะเลนเยอะเขาบอกเลย โอ้ยแรงแรง ของเขาแรงจริงๆ เมียเป็นคนใส่ใส่ทำโน่นทำนี่บ่เศร้านะเว้ย ถามเมียไอ้ด้วยว่าอยากมีคนเฮ็ดข่อยฮะ เฮ็ดซอยอ่อนไว้ แม่นบ่ มันสิดีติเอาเด้อ